วันอะไรพีอมโทรชวนไปเที่ยวนะเที่ยวไหนลิทึมไปตอนไหนอีกวันมั้นสี่ทุ่มนี่แหละสี่ทุ่มอ่ากลับกี่โมงตีหนึ่งตีหนึ่งมันนานไปไหมไม่นานพอเลยเที่ยงคืนอ๋อเที่ยงคืนครึ่งซักงั้นอ่ะงั้นไม่ต้องไปเออเที่ยงคืนเที่ยงคืนเออหกทุ่มต้องถึงบ้านโอเคทำตามกฎด้วยมีกี่ข้อ ห้ามกินเหล้าเกินสีแก้วห้ามยืนใกล้ผู้หญิงเข้าใจไหมครับอือถึงโตแล้วอ่ะพุ่งเข้าไปที่โตเลยเข้าใจไหมครับห้ามไปแวะโต้อื่นห้ามไปเดินวอกแวกโต้อื่นเข้าใจไหมครับพุ่งไปโตตัวเองเลยห้ามมองผู้หญิงที่มันสวยๆเข้าใจไหมพวกโชว์นมใส่เอว้อยอย่าไปมองห้ามยืนใกล้ห้ามไปใกล้เลยเข้าใจไหมครับอือถึงลาเราต้องโทรหา ถึงแล้วต้องถ่ายรูปมาด้วยว่าข้างๆมีใครบ้างโตมีใครบ้างถ่ายรูปโตะข้างให้ดูด้วยว่ามีใครบ้างเออบอกด้วยว่าที่โต๊มีใครบ้างเออโอเคไลน์ไปต้องตอบตอบเออห้ามเกินห้านาทีนะห้านาทีห้านาทีต้องตอบไลน์อ่าถ้าไม่ตอบมึงตายโอเคมองคนอื่นขขให้ึงตาบอดเออเข้าใจไหมโอเคเออถ้ากูไลน์ไปมึงไม่ตอบมึงตายโอเคกูไม่ไปล้วอะ สิ่งที่กูต้องการแปอาบน้ำนอนเลยไป